ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
เฮ้ยกินข้าวหรือทางเซียสมึงพิมพ์อะไรอ่ะพิมพ์อะไรทำไมพิมพ์อย่างเงี้ย พอทำไมพิมพ์อย่างเงี้ยทุกคนอะไรแทง ซี เอส อะไรอ่ะแทง ซี เอส อะไรอ่ะไม่ได้แทงนะกูแทงตอนไหนนี่ อะไรวะคือกูรั่วชิบหายเลยอ่ะตอนเนี้ย ทุกคน ไอ้เหี้ย ไปไป แกล้ง donate ยังเฮอุ้ยแหมแกล้ง donate มาร้อยหนึ่งอ่ะ
แกล้งแกล้งโดเนทโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
เฮ้ย ทำไมแกล้งมาอย่างเงี้ย อุ้ยแกล้งอย่างงี้ผมผมรู้สึกแบบโอ้โห อะไรอะทำไมแกล้งอย่างเงี้ย
ยังเฮ็ดดิว่ะ
ยังเฮยังเฮครับยังเฮทำไมแกล้งอย่างเงี้ย แกล้ง อุ้ยขอบคุณครับ เวลาโก้ขยับคนดูก็สนับสนุนตลอดไปนะ
ยังเฮโดเนทมาสิบบาท
เองชอบหายเวลายอดครบไม่หายแล้วครับ ผมรู้ว่าจัดเลยว่ะทุกคนตอนเนี้ยกากชิบหายเลยตัวฟรีชิบหายเลยแจกไฮไลท์ แจกไฮไลท์ชิบหายเลยตอนเนี้ย
เวลาก็ขยันคนดูก็สนับสนุนตลอดนะ
โกโบยักษ์โกโบยักษ์
อ้าวคุณครับ
แต่เองชอบหายวะเวลายอดครบ
โอ้โหแม่ ขอบคุณครับ ไม่หายแล้วครับคนดู
พี่มาแป๊บนึง
ชอบใช้แฟนมันส่งฟาร์มส่งเงินแก๊งอุ้ยทุกคนตอนเนี้ยคือผมผมช่วยแฟนฟาร์มนะผมก็ช่วยแฟนฟาร์มอยู่นะมึงไม่เห็นกูเหรอที่กูช่วยแฟนฟาร์มอ่ะกูช่วยนะ โอเคโอเค กินน้ำก่อน เออทุกคนเอางี้เออไอไอซีทีซิกไนเอ็ก เออถ้าผมลงตั้งแต่ตอนเจ็ดชั่วโมงที่แล้วผมอาจจะไม่ได้ขนาด
ถูกเล่นเฉย
โอ้ยโกโบยักษ์อะไรให้ถอนอ่ะ
นี้นะ ผมขอบคุณ ผมขอบคุณในความ
ถึงอุ้มไม่ได้ชุบช่วยตัวเองดีกว่า
ความขยันของตัวเอง
ไม่ได้ก็ตี
มากดตัวฮาโดเนตมาสิบบาท
กูถามจริงๆจากใจหนึ่งหมื่นเอาไปกินข้าวร้อยเดียว
กูถามจริงๆจากใจหนึ่งหมื่นเอาไปกิน
โอ้โหเล่นไหมเนี่ย
เล่นมาดิ
ข้าวร้อยเดียวที่เหลือ all in ซี เอส ปะ หวานเจี๊ยบเลยดิ
ไม่ เอาไปให้แม่ เอาไปให้ เอาไปเอาไปให้แม่อะ
เผื่อเผื่อได้บวกสามบวกสี่บวกห้า
พี่แอคแอคทีฟหนูคนนึงกดมาได้
เฮ้ยมึงขำอะไรอะเมื่อกี้ มึงดูตลกกับการที่กูเอาเงินไปให้แม่เหรอ <laughs> โอเคครับโอเค รออะไรอะแฟนผมขำเฉยเลยมึนจัดเลย โอเคเก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้
หน่อยดิมาหน่อยดิ
กี่นาทีอะพี่โก
สองนาที
อยู่อย่างเฮมีความสุข อยู่อย่างเฮมีความสุขไหมต้องพูดอย่างนี้ ไม่ใช่แค่อยู่อย่างเฮอยู่กับทุกคนผมมีความสุขหมดครับในแก๊งอ่ะไม่ว่าจะอยู่ดูไว้อยู่อย่างเฮมีความสุขหมดครับเอางี้จะมา ใช่ครับอยู่กับที่ไหนผมก็มีความสุขครับ อยู่กับพี่โจอยู่กับพี่นุ๊กอย่างเงี้ยพี่เรืองอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีความสุขครับ กูเห็นตอนไปโกนไปตอนไหนกูไปตอนไหน หมายถึงไปตอนไหนไปกูไปช่วยเล่น story รอบเดียวนะแล้วกูก็ไปเล่นด่าไอ้แล้วกู อู้ขอบคุณอีกสิบบาทครับขอบคุณครับ
รุ่นใหญ่โดเนตมาสิบบาท กูถามเจิงกูมีสิบบาท มึงรักกูไหมกูมีไม่ถึงเท่าเฮีย
รัก รักทุกบาททุกสตางค์มีค่าหมด เอาง่ายผมไม่มีเงินน้อยไม่คอยวาสนา ไม่ ไม่ไม่ ไม่เอาง่ายผมไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนารักษาความพยายาม เป็นไง มึงดูดิกูพูดไปเรื่อยปะ กูพูดไปเรื่อยปะ เออนั่นแหละ แต่ไม่มีอีกน้อยครับ มีสะดุดนะ
มามา กี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเยอะจัง
ไอ้เหี้ยกดกดไม่ทันเหรอวะวิเดียวไม่ทันเหรอวะไอ้เหี้ยอะไรวะ
เรามีวอยี่สิบสามแต่ทำไมเราคนไม่ไม่ไม่มาวะ
กูเล่นไม่ได้
เมื่อกี้พี่กดไม่ได้วะ
เล่นไม่ได้สองคนอ่ะคือไอชินกับไอโต๊ด เหลือยี่สิบเอ็ดละ
ไม่ถึงสิบห้าเลย
ไม่ต้องอุ้มนะไม่ต้องอุ้มนะ
ไอ้ผมผมแบะผมพาแฟนไปเลี้ยงข้าวครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเลี้ยง stream เดี๋ยวพาแฟนไปกินข้าวเนี่ย ไปกินข้าวเลย
บวกเยอะนะเฮ้ยบวกเยอะนะตอนนี้
อุ้ย
ผมศพตรงกลางแล้ว
หมายไม่ออกเลย
ไม่ไหวนะตรงกลางไหวนะเฮ้ยไหวนะ ไหวนะไหวนะตรงกลางไหวนะเห็นปะเหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพไว้ไหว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 
อุ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยซัดกันเองเหรอ ซัดกันเองจ้ะ
ไอ้มึงเหยียบตรงกลางแล้วตรงกลางบวกเยอะตรงกลางบวกเยอะได้เดี๋ยวชุบหน่อยเว้ย
สวยพี่
เดี๋ยวชุบดีตรงกลางบวกเยอะ
สวยถูกครับพี่ชาย
บล็อกซอยเพื่อนด้วยใครโดนซอยบล็อกซอยเพื่อนด้วย
เออ
กระลากระ
โอ้โห สองไม้ลงพร้อมกัน ไม่เป็นไร
อยู่คนเหี้ยเลย
โดนใครตีไว้เหี้ยอย่างดึงเลย
คนไข้วานมาฉีดเสาร์นี้ได้นะคะเสาร์นี้เวียนได้นะ
รั่วเหี้ย
ไปตรงก็แพ้เหมือนเดิมแบบเออไม่เป็นไรหรอกทุกคนแพ้ก็แพ้ไปเถอะ
ชอบลื้อเหรอพี่เด
ได้ ดูว่าต้องทำไงอ่ะ
กลับมาอีกทีดรอปเลยไหมไอ้เหี้ยโมโหว่ะ
ค่อยเป็น
เล่นร้านเนี่ย
ร้านนี่เหรอพี่ตู้
รับไอ้มารับมารับให้หน่อยดิ
บนร้านบนก็
เอ้โกริมเลนะโก
ไหนพี่
อะไรนะ
พี่โต๊ดจะไปไหนไปแล้วเหรอ
ริมเล
ริมเลริมเลริมเลไอแพ้ริมเล
ได้พี่ พี่
วันตีใครไม่แตก
เป็นผม
เป็นไปได้ไงวะ
ที่หลุดที่หลุด
ได้พี่
ไอ้ไอ้ไอ้ตึกแดงตึกแดงตึกแดง
แป๊บนึงพี่ว่างผมต้องไปเบิกรถแป๊บนึงครับ
ตึกแดงไอ้ก็
พี่โจทันอุ้ยโหผมโดนชน ไอ้เฮียแม่งไม่แลผมด้วย
ตึกแดงตึกแดงตึกแดงรู้ใช่ป่ะว่าตึกแดงตรงไหนอะ
รู้พี่
ตอนกูขาดหนึ่งมีใครมาปะ
ที่ไหนที่ไหนซิกที่ไหน
บอมบนบอมบน
ไอ้วะ
ต้องเคลียร์กันลงตัวยังไงซิก
อะไรมึงไปวิ่งไป
ซิกของเรามันลงตัวแล้วใช่ปะที่แบ่ง
ใครวะแม่งชนกูไอ้เหี้ย กี่นาทีอะพี่ตู้ผมไปรับพี่บังก่อน
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้